มาครับเพื่อนๆครับแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดาปียี่สิบสองหน้าหมูป่าเขี้ยวเงินและที่สำคัญเพื่อนคันนี้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย กว่ากิโลเมตร ผมแจ้งราคาไปเลยเป็นราคาพิเศษนะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใครซื้อได้ซื้อเลยนะครับ ราคาดีมากนะครับ เจ็ดหนึ่งศูนย์เก้า โครงสร้างคานหน้าเดิมหมดนะเพื่อนนะ เดิมหมดนะครับ เอาละครับ ใครซื้อทันซื้อนะครับเพื่อนฝาแกะฝาหน้าไม่มีแกะนะครับ เพื่อนๆดูเครื่องยนต์นิ่งมากแล้วก็สภาพดูสิ นี่แหละคือรถคุณภาพครับ ดูซีลเซิร์นไม่มีแกะไม่มีซีลใหม่ครับของเดิมๆนี่ คิว ซี โรงงานยังอยู่ครับเห็นไหมสี เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมบอกเลย ราคาเพิ่งออกเมื่อกี้ วันนี้วันที่ สาม กุมภาหกเก้านะ ยาง สองหนึ่งห้า หกห้า อาร์ สิบหก ยางใหม่ๆเลยเพื่อนนี่เห็นไหมครึ่งนิ้วเลยนะครับ ปียี่สิบสี่นะ ยางปียี่สิบสี่ โอ้โห เพื่อนดู มีแคลรี่บอยทรงเสมอแข็งสภาพ พร้อมใช้งานแล้วก็เพื่อนดู กุญแจได้มาหนึ่งชุดเลยครบเลย เพื่อนดูเลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยห้า กิโลเมตรนะครับ หน้าจอผมไม่แน่ใจว่าเป็นของ โตโยต้าแท้ไหมหรือครับ แต่ว่าเป็นหน้าจอทรงใหม่นะครับ ผมไม่เคยเห็นกันครั้งแรก อ่ะ เพื่อนดูเกียร์เดินหน้า หก สปีดภายในสภาพแบบนี้เบาะไม่มีขาดนะเพื่อนนะ ไม่มีขาด ดูดิเบาะแคปสวยๆนี่ภายในดูสะอาดสะอ้าน โอ้โห เพื่อนพูดดูหลังคา นี่แหละครับ คือรถคุณภาพอีกหนึ่งคัน แล้วราคาโคตรดี อ่ะ เพื่อนๆ ปกติยืนพื้นอยู่ สี่แสนสี่นะ สี่สามเก้า สี่ห้าเก้า อะไรเงี้ยปียี่สิบสองนะ อ่ะ ดูโครงสร้างครับ เนี่ยฉีกให้ดูเลย เพื่อนๆดู เนี่ยคือรถเกรด A ครับ รีบเลยนะครับ ใครหาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ส่วนตัวใช้ในนามบริษัทได้หมดนะครับ ราคานี้ไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าโอน สามพัน บาทเท่ากันหมดนะเพื่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลหรือบุคคลก็ใช้ในส่วนของค่าจดทะเบียน สามพัน บาททั้งนั้นนะครับ กันชนเสริมท้ายพร้อม แคลรี่บอย เพื่อนดูภายในครับ ไม่ช้ำเลย liner นี่แทบไม่มีรอยบรรทุกเลยเพื่อน เดิมนะครับ ดูนะแผงท้ายเดิมหมดนะครับ เนี่ยหัวนงหัวน็อตเหลี่ยมคมกริบเลย นี่คือไม่เคยแกะเลยนะครับเพื่อนนะ ในส่วนของคันนี้ เป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนนะ ราคาเพิ่งออกอย่างที่แจ้งนะครับ ราคานี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใครซื้อได้ซื้อนะเพื่อนนะ แจ้งอย่างนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าสภาพรถตามที่ผมแจ้ง เดิมมากนะครับ แล้วก็ราคาดีมาก เอ้าเพื่อนดูเอกสาร นี่ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทะเบียน เจ็ดหนึ่งศูนย์เก้า รยสามนะครับบรรทุกนะ สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ลำดับที่หนึ่งอ่ะผมให้ให้ดูด้านหลัง ภาษีเสียปีละเนี่ยปีล่าสุดก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย หนึ่งหมื่น ไม่ใช่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หน้า สิบแปด ขาวจั๊วะไม่มีการเสริมอะไรใดทั้งสิ้น นี่คือรถที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนั่นเพื่อนนะแคลรี่บอยก็ลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับเผื่อใครอยากได้นะครับรถสภาพแบบนี้ ราคาโคตรดีเลย สี่แสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครอยากได้คันนี้รีบโทรมาทักมาเลย สวัสดีครับ